สุ่มถามวัยรุ่นสยามรู้จักสโลแกนยาดมตราโป๊ยเซียนกันไหม ปกติพกยาดมไหมคะ
ปกติพกนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะ
มีบ้างครับ
มีบ้างครับ มีครับมี
ปกติพกยาดมค่ะ
ไม่ค่อยพกค่ะ
ปกติพกค่ะ
พกค่ะ
พกครับ
ปกติเป็นคนที่ชอบพกยาดมอยู่แล้วครับผม
พกค่ะ
พกเหมือนกันค่ะ
พกค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะ
เรารู้จักสโลแกนยาดมตราโป๊ยเซียนไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
พกอย่างเดียวเลยค่ะ ดมอย่างเดียวไม่ได้อ่านเลย
ลืมแล้วครับ
ไม่รู้ค่ะ
ยาดมตราโป๊ยเซียนหรือเปล่าครับ
ขาดอะไรไปหรือเปล่า
เอ้ย ต้องให้คุณเติมแล้ว
ใช้ดมใช้ทา
ในหลอดเดียวกันครับผม
ครับ
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
ได้กดติดตามเพจโป๊ยเซียนบ้างไหมคะ
ยังเลยครับผม
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
ไม่ได้ติดตามค่ะ
ถ้ากดติดตามตอนนี้เรามีของรางวัลให้
จริงเหรอ เดี๋ยวกดเลยค่ะ
ตอนนี้โป๊ยเซียนครบรอบ 88 ปี เราจึงมีของรางวัลมาแจก เป็นเงิน 88 บาทกับยาดม1หลอดค่ะ
เฮ้ยให้เงินด้วยเหรอ ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โป๊ยเซียนครบรอบ 88 ปีแล้วนะคะทุกคน ใครเป็นแฟนคลับโป๊ยเซียนก็อย่าลืมไปซื้อดมกันนะคะ
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ทั้งคืนทั้งวันฉันอยู่เคียงข้างเธอ